สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสค่ะวันนี้หมวยอริสราดำเนินรายการแทนพี่หนุ่มกรรชัยนะคะกระแสวันนี้เป็นเรื่องหัวร้อนที่เกิดขึ้นบนท้องถนนค่ะระหว่างผู้เสียหายมีหลายคนกับแท็กซี่หัวร้อนวันนี้จะหาข้อยุติได้ไหมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันคืออะไรมันคือปาดหน้ามันคือเปลี่ยนเลนกระทันหันมันคือการยั่วโมโหใครเป็นฝ่ายเริ่มก่อนแล้ววันนี้จะจับมือทำความเข้าใจกันได้หรือไม่อย่างไรติดตามรายการของเราวันนี้นะคะมาร่วมรายการกับเราทั้งสองฝ่ายทั้งฝั่งผู้เสียหายมีถึง3รายค่ะคุณเจตนิพัฒน์วิกรมจิรสิทธิ์หรือว่าคุณด็อกคุณโป้งพศินวิริยะไพศาลกิจคุณสมหมายแซ่เอี้ยวและทางฝั่งแท็กซี่หัวร้อนนะคะคุณทวีศักดิ์บุรุสานนท์พร้อมทั้งภรรยาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีพี่ทวีศักดิ์และภรรยาด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะหมวยขออนุญาตเรียกพี่ว่าพี่แท็กซี่ หัวร้อนได้ไหมคะ
เชิญเลยครับได้ครับ
ได้ค่ะ
ค่ะแต่หลังจากวันนี้อาจจะไม่หัวร้อนแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ เริ่มต้นกรณีของพี่ร็อกก่อนเลยค่ะที่เป็นข่าวล่าสุด
ครับ
เมื่อ 12 ตุลาคมที่ผ่านมาเหตุการณ์สรุปแล้วมันเป็นยังไงคะ
เอาสรุปเลยเหรอครับ
เอาที่มันเป็นจุดที่ทำให้พี่
คือ
ติดใจเขาด้วยก็ได้ค่ะ
จุดเริ่มต้นก่อนที่จะเกิดคลิปนะครับก็คือเกิดการแบบปาดหน้านะครับก็คือเราจอดติดไฟแดงนะครับก็คือ
ค่ะ
ปาดหน้าเรานะครับ นั่นแหละฮะ
ค่ะ
แล้วก็จนมาถึงการพูดคุยกัน นะครับเพราะว่าเรากำลังที่จะไปทำงานนะครับใน
อืม
จุดที่เกิดเหตุนะก็คือท้องสนามหลวง
ค่ะ
ในวันที่ 12 ตอนบ่ายโมง 40นะครับแล้วก็เลย
ค่ะ
โดนแท็กซี่เนี่ยปาดหน้ามา
ค่ะ
พอเลยเกิดการปาดหน้าเนี่ยแล้วก็เกิดการ เปิดกระจกแล้วก็ชี้นิ้วใส่หน้าเนี่ยเราก็เลยคิดว่า เกิดการเฉี่ยวชนกันมาหรือเปล่า
อืม
นะครับรถได้ความเสียหายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลยมีการพูดคุยกัน ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วก็เกิดการพูดจากันแบบ เถียงกันรุนแรง
ตอนที่เถียงกันรุนแรงนี่คือบนท้องถนนหรือว่า
ใช่บนท้องถนนหลังจากที่ผมจอดรถแล้วอะไรเงี้ยแต่ที่ทำงานแล้วอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะเข้าไปพูดคุย
ค่ะ อืม ค่ะ
ชี้แจงว่ารถผมเนี่ยมีประกันใช่ไหมฮะ
อืม
เราก็อยากจะรู้ว่าเพราะอะไรถ้าเกิดว่ามีการเฉี่ยวชนเนี่ยเราจะได้เรียกประกัน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ทีนี้เนี่ยพอพูดคุยกันแล้วไม่รู้เรื่องเพราะว่าเขาค่อนข้างเป็นคนเสียงดัง
อือฮึ
นะครับมันก็เลยเกิดการโต้แย้ง แต่ก็เกิดการปะทะกัน
ค่ะ
นั่นแหละฮะแต่ทีนี้พอหลังจากนั้นมาก็คือเกิดการ แยก แยกหลังจากที่เขาหยิบอาวุธขึ้นมาแล้ว
เขาหยิบอาวุธ
ใช่ในรถเป็นท่อนเหล็ก
ท่อนเหล็กค่ะ พี่กลัวเลยก็เลยแยกเลย
ก็เราก็ไม่อยากจะมีปัญหาเพราะเราต้องไปทำงานไง
ค่ะ
นะครับผมเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ย มันต้องไปทำงานใหญ่นะครับคงไม่ต้องบอกว่ามันสำคัญแค่ไหนนะครับในวันนั้นถ้ามันเสียหายเนี่ยคงรับผิดชอบไม่ไหว
ค่ะ
ผมก็เลยพาลูกน้องเนี่ยกลับไปทำงานต่อ หลังจากนั้นน่ะ20 นาทีถึง25 นาทีเนี่ย ก็เป็นตามคลิปเลยครับ
ที่เราเห็นเป็นเหตุการณ์ที่มีเทศกิจพยายามที่จะเข้าไปห้าม แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาได้ปัดโทรศัพท์มือถือของพี่ไหมคะ
โอ้โหได้ปัดครับ ปัดตั้งแต่รอบแรกนะครับที่เขาพยายามจะโทรตามพรรคพวกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่พยายามโทรตามพรรคพวกเขาก็ปัดโทรศัพท์ทิ้งแล้วก็เกิดการกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน
ค่ะ
แล้วก็เกิดการกลุ่มแท็กซี่เนี่ยนะครับ 2-3 คนก็มาจับแยกไป
ค่ะ
พอจับแยกไปเขาก็ไปหยิบอาวุธในรถ หลังจากนั้นแหละฮะผมก็เลยกลับพอกลับเสร็จเราก็คิดว่าจะจบแล้วคงไม่อะไรแล้วล่ะเขาก็ไป นะฮะหลังจากนั้นมาก็คือ20 นาทีก็คือก็ ไปตามพรรคพวกมาแล้วผมก็กำลังทำงานอยู่ในนั้นแหละ
ค่ะ
ก็เลยเห็นว่าท่าไม่ดีแล้ว ผมก็จึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
ค่ะ นี่คือทางฝั่งของพี่
ใช่ครับ
เดี๋ยวถามทางพี่แท็กซี่นะคะว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเป็นแบบที่พี่ร็อกเล่าไหมคะ
เหตุการณ์วันนั้น มันไม่ใช่แบบนั้นทั้งหมดครับ
มีตรงไหนที่ไม่ตรงคะ
ก็ผมได้ ตอนที่ผมติดไฟแดงอยู่ตรงแยกผ่านพิภพลีลานะครับผมก็ได้เห็นรถหกล้อคันนี้ครับว่าเขาจอดอยู่เลนที่สองแต่ผมกำลังจะเลี้ยวขวา ไปหน้าธรรมศาสตร์ครับเพราะว่าผมมีอุบัติเหตุ รถชนท้ายอยู่แล้วก็จะกำลังจะเคลมประกันครับก็ให้เขารอเคลมประกันอยู่ครับผมก็ต้องรีบมา แล้วทีนี้ผมก็ ตรงติดไฟแดงผมเห็นรถหกล้อคันนี้แล้วว่า ไปทางเดียวกัน แต่ว่าผมค่อนข้างที่จะรีบเพราะว่ามีคนรออยู่ผมก็เลยเปิดกระจกโบกมือข้างขวาขออนุญาตว่าพี่ผมขอไปก่อนนะแล้วผมก็ชี้ไปข้างหน้าว่าผมจะไปตรงหน้าธรรมศาสตร์แค่นี้ ผมขอแป๊บหนึ่งผมโบกปุ๊บ ทีนี้ผมก็ไปจอดที่เคลมประกันหน้าธรรมศาสตร์ พอผมจอดหน้าธรรมศาสตร์เสร็จก็มีผู้ชาย3คนเดินข้ามฝั่งมาผู้ชาย4คนครับผมเห็น พี่คนนี้ครับเดินมาข้างหลังผมก็ไม่รู้ว่าเป็นคนขับรถ หกล้อตอนแรกแล้วก็จะมีลูกน้องมาอีก3คนแล้วมาเขาคนนี้เขามาท้าผมว่าเฮ้ย มาต่อยกับกูไหม มาต่อยกับกูไหมมาหาเรื่องต่อยกับผมผมก็ปฏิเสธไปว่าผมไม่เอานะผมกำลังเคลมประกันอยู่ <laughs> ผมทำมาหากิน ปุ๊บ เสร็จแล้วเขาก็ถอดเสื้อคลุมเสื้อนอกของเขาอะครับถอดเสื้อแล้วก็เดินเข้ามาหาผมท้าผมอีกรอบหนึ่งว่า มึงเอากับกูไหมมึงเอากับกูหรือเปล่ามึงมาต่อยตัวตัวกูอย่างลูกผู้ชายอันนี้ครั้งที่สองนะครับผมก็ปฏิเสธไป ครั้งที่สามเขาเดินปรี่เข้ามาหาผมโดยที่แบบโยกโยกมาหาผมผมก็มาประชิดตัวผมผมก็เลยชกหน้าเขาไปหนึ่งทีแล้วเขาได้สวนกลับผมมาแล้วก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันจนผมลงไปนอนอยู่กับพื้นเพราะเขาตัวใหญ่กว่าผมแล้วก็ เขาจับหัวผมอะกระแทกกับพื้น
ถามคุณด็อกก่อนเลยมันไม่เหมือนกันเลยนะกับที่คุณด็อกเล่ามาคุณเข้าไปท้าเขาถึง3ที
ก็แล้วแต่เขาจะพูดฮะถ้าเขาคิดว่าเขาถูกมุมเขาคิดอย่างนั้นก็แล้วแต่เขา นะฮะแต่มันไม่จริงฮะ <laughs> จริงๆผมไม่จำเป็นต้องมานั่งเถียงเขานะ <laughs> ผมไม่รู้จะเถียงเขาทำไม
คุณได้เข้าไปท้าเขา
อย่างนี้เมื่อกี้ที่เขาพูดมุมเขาใช่ไหมฮะเหตุความเป็นจริงเนี่ยผมบอกแล้วว่าคนที่ขับรถเนี่ยไม่มีใครรู้ธุระของคุณหรอกใครรีบไม่รีบไม่รู้แต่ผมขับรถถูกต้องตามกฎจราจรอยู่ในเลนที่กำลังจะเลี้ยวแต่เขาไม่บอกแหละว่าคุณอยู่ในเลนไหนแล้วคุณเนี่ยอยู่ในเลนที่ผิดกฎหมายไหม แล้วคุณตัดหน้าเขาไหมคุณยื่นมือออกไปเนี่ยคุณคิดว่าเขาเห็นไหม
กิริยาการยื่นยังไง
คุณยื่นออกไปยังไงคำว่าขอทางของคุณน่ะ
ค่ะ พี่แท็กซี่คะตอนขอทางพี่ยื่นมือออกไปยังไงคะ
ผมยื่นออกไปกลางแขนสุดครับกลางแขนสุดแล้วก็ผมก็ชี้ไปข้างหน้าครับ
ค่ะ ขอดูนิ้วหน่อยค่ะว่า
แบบนี้
พี่กางแขนสุดออกไปพี่ชี้โอเค
แบบนี้ครับแบบนี้ครับชี้ไปข้างหน้าครับ
ชี้หน้าผม
คือชี้เพื่อจะขอทางไม่ได้ชี้หน้า
ผมไม่ได้ชี้หน้าครับ
ชี้มาหน้ารถครับชี้มาหน้ารถผม
อันนี้คือเข้าใจไม่ตรงกันแล้ว
เพราะรถเขาอยู่หน้ารถผม
เจตนาต่าง
เขาก็ชี้มา ภาษากายเนี่ยเวลาพูดตอนนี้กับพูดในเหตุการณ์จริงเนี่ยฮะพฤติกรรมเขาเนี่ย จะเห็นได้เวลาขับรถนะครับ
หรือไม่เป็นมิตร
ใช่ ลักษณะตาเปิดโพงนะครับเปิดกระจกออกมาเร่งรีบตัดหน้าแทนที่จะขอโทษก่อนที่จะขอทางนะครับแต่ไม่ใช่
เวลา
แต่คือคุณอยากจะไปคุณก็ไป
เฮ้ยขอทางกูหน่อยอย่างนี้เหรอ หรือว่า
แล้วผมจะรู้ไหมว่าผมจะไปเคลมประกัน
ลักษณะภาษากายในการขอทางยังไงครับ
นะครับเอาลักษณะของการเริ่มต้นเนี่ยคุณอยู่ในเลนที่ผิดคุณจะต้องทำให้หกล้อเนี่ยเห็น ทางกายได้ว่าคุณมีความนอบน้อมในการที่จะขอเปลี่ยนเลน เขาเพื่อไม่ให้เขาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุซ้ำ
ค่ะ พี่แท็กซี่คะตอนนั้นพี่โกรธพี่ไม่นอบน้อมอย่างที่คุณด็อกพูดไหมคะ
พี่ครับผมขับรถมานานนะครับแล้วก็ผมอยู่บนท้องถนนตลอดเวลา ผมก็เปิดกระจกขออนุญาตแบบคน ที่ จะขอทางไปอะครับผมยกมืออย่างสุภาพแล้วก็ก้มหัวให้เขาด้วยแบบยกทั้งก้มหัว
แล้วก้มหัวด้วยนะพี่
ก็แล้วแต่เขาจะพูดนะ
ครับผมแล้วทีนี้คือประเด็นสำคัญน่ะ เขาเดินข้ามมาหาผมแล้วก็
พานุมาเสียรัก
ผมเคลมประกันอยู่ผมมีพยานครับผมมีพยานอยู่
เคลมประกันไหนฮะหลักฐานเจ้าหน้าที่เคลมประกันอยู่ไหนครับ
ผม มีกล้องอยู่ครับ แต่ตอนนี้กล้องมันอยู่ใน CCTV ผมกำลังรอกล้องจาก CCTV ข
แล้วก็พิมพ์กระจ่าง
องกรุงเทพนะครับ ของที่อยู่รอบสนามหลวงอะครับว่า เหตุการณ์มันเป็นยังไงมันอยู่ในกล้องหมดแต่ว่าที่ผมเดินเข้าไปรอบที่2ที่เขาถ่ายคลิปน่ะมันเป็นรอบที่2แล้วที่ผมโดน ชกต่อยกันแล้วชกต่อยแล้วผมก็เจ็บผมโดนหัวฟาดฟุตบาทแล้วเขาค่อมผมอยู่ภาพตรงนี้ไม่มีนะครับแล้วทีนี้
ค่ะ ค่ะ
รอบที่2ผมที่เดินเข้าไปเนี่ยผมต้องการที่ตอนแรกอะรอบแรกที่เขาเดินท้าผมชกอะเขาได้ถ่ายวิดีโอ ได้ถ่ายวิดีโอผมไว้ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแล้วทีนี้ผมพอชกต่อยกันเสร็จ
จะถ่ายได้ไงคุณปัดโทรศัพท์ผมทิ้ง
ผมก็เลยผมชกต่อยกันเสร็จผมก็เลยจะเข้าไปพอผมเคลมประกันเสร็จผมเข้าไปเพื่อที่จะสอบถามเรื่องคลิปผมไม่ติดใจเรื่องชกเรื่องอะไรผมไม่ติดใจแล้วแต่พอผมเข้าไปเขาเดินออกมาพร้อมลูกน้องข้างหลังเขาลูกน้องเขามี
ค่ะ อืม
6-7 คนพร้อมกับที่ในมือถือเหล็กถืออะไรอยู่
อ่า
ทุกคนผมเลยโมโหว่าเอ๊ะทำไมผมเข้ามาอยู่ดีๆผมไม่ได้จะเข้ามาหาเรื่องผมเข้าไปกอดคอเขาด้วยบอกว่าไหนมาคุยไหนมันเรื่องเมื่อกี้มีอะไร
โอ้ย
ครับผม
พี่แท็กซี่คะ
ครับ
ค่ะ
ดูท่าก่อนในคลิป
เดี๋ยว
ผมคล้อง
คล้องคอ
เดี๋ยวนะ
ตอนที่
เป็นมิตรมากเป็นมิตรมาก
โทรศัพท์หล่นใช่ครับ
พี่แท็กซี่แต่ว่าภาพมันฟ้องอะค่ะว่าพี่มีอารมณ์
ครับผมมีอารมณ์ผมมีอารมณ์ก็จริงผมมีอารมณ์ตรงที่ว่า
โมโหยอมรับไป
คนแบบนี้ผมไม่ต้องใช้อาวุธหรอกครับ
ครับผมมีอารมณ์ต
มีอารมณ์ที่โมโหอยู่
รงที่ว่าผมก็เจ็บเขาเดินข้ามมาหาเรื่องผมเขา4 คนแล้วผมคนเดียวเนี่ยผมจะไปหาเรื่องเขาได้ไงครับในความเป็นจริงเขามากัน 4
ค่ะ ค่ะ
ก็นั่นน่ะสิครับ
คนแล้วผมคนเดียวล่ะครับแล้วเข้าไปข้างในครับ
พี่แท็กซี่คะ ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวถามนิดนึงหมวยขอโทษนะคะค่ะพูดติดติดขัดขัดเนี่ยค่ะหลายๆคนก็จะมองว่าพี่กำลังพยายามคิดเรื่องขึ้นมาเพื่อจะแก้เหตุการณ์
ครับ ไม่ได้คิดเรื่องครับ
ที่ผู้เสียหายร้องเรียนพี่
ทุกอย่างมันมีผมขอกล้องกทมไว้แล้วครับถ้าผมได้กล้องอันนี้เมื่อไหร่ผมก็จะสามารถที่จะยืนยันได้ชัดเจนว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นโดยที่บางทีผมน้ำเสียงผมอย่างนี้แต่ว่าเรื่องจริงๆมันเป็นอย่างนี้แหละครับผมไม่ได้โกหกอะไรเลยมันเรื่องจริงเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ไปดูในกล้องได้ครับกล้องรอบบริเวณนะครับ
ค่ะ นี่คือกรณีของคุณด็อกนะคะก็ยังเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกัน
ครับ ครับ ครับ
ณวันนี้ซึ่งทางพี่แท็กซี่ก็บอกว่าพี่เองก็ขอกล้องวงจรปิดเอาไว้แล้ว
ครับ ครับ
เดี๋ยวกล้องวงจรปิดก็จะ บอกเหตุการณ์ว่าตกลงแล้วใครเป็นฝ่ายเริ่มก่อนกันแน่
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ นี่คือแค่กรณีแรก
เดี๋ยว
ยังมี
โจทย์แรก
ขอชี้แจงก่อนได้ไหมฮะชี้แจงนิดนึงเรื่องของอาวุธนะครับแล้วก็บอกว่าเราไปหาเรื่อง
ค่ะ เรื่องของอาวุธตกลงแล้วหยิบมาหรือเปล่า
ของอาวุธนะครับหนึ่งเขาไม่พูดถึงเรื่อง
ลูกน้องถืออาวุธ
ค่ะ
ของอาวุธเขานะฮะพูดถึงเรื่องของอาวุธชี้แจงว่าเขาเดินเข้ามาในที่ที่ผมทำงานอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมทำอาชีพอะไรครับ เต็นท์ถูกต้องผมกำลังไป
เต็นท์
set up งานเขาเดินเข้ามาหาผมกระชากผมไปเพื่อจะเอาไปกระทืบ
ไม่
ถูกไหมฮะทีนี้เนี่ยลูกน้องผมเนี่ย
ทำงานอยู่
กำลังทำงานอยู่คำว่าอาวุธของเขาเนี่ยอุปกรณ์ก๊อกแก๊กเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอุปกรณ์ขายเต็นท์ลูกน้องอาจจะถืออยู่คนนึงแต่นอกนั้นไม่มี
อุปกรณ์
เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับลองไปดูว่าในนั้นมีไหมทำไมต้องใช้อาวุธเขามาอย่างนั้นผมไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธหรอกครับผมมือเปล่า
ค่ะ โอเค
ผมมีอาวุธของผมคือโทรศัพท์ครับผม
อันนั้นไม่ใช่อาวุธเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงาน
ถูกต้องครับ
ต้องถูกต้อง
ที่พี่ล็อกอยากชี้แจง
แต่ถ้าหากบอกว่าเป็นอาวุธเอาหลักฐานมาแต่ของเขาเนี่ยถ้าเขาเอากล้องมานะครับผมบอกได้เลยว่า 1,000,000% จะเห็นว่าเขาถืออาวุธผมไม่มี
อาวุธเขาคือ
ท่อนเหล็ก
ท่อนเหล็กครับยาว1 ฟุตเอามาจากในรถครับผมจะเอามาฟาดผม
ในรถ
ว่า
ค่ะ
ผมก็เลยวิ่งกลับ
ขอชี้แจงครับ
ค่ะชี้แจงอาวุธสั้นๆนะคะ
แล้วเขาโทรตามพวกไหมครับเขากำลัง
ไม่
โอ้
โทรตามพวกมาหาผม
เรียกพวกเห็นท่าเรียกพวกเขาไหมครับ
เขาเรียกพวกมานะครับ
ค่ะ
ไม่ได้เอาพูดเลย
ครับ
พี่แท็กซี่ชี้แจงเรื่องอาวุธสั้นๆนิดนึงได้ไหมคะก่อนจะเบรก
ก็ หลังจากที่เขาท้าผมชกต่อยแล้ว
หลังจากชกผมแล้วครับ
หลังจากชกต่อยกันแล้วคือคุณมาท้าผมชก
ผมไม่ได้ชกคุณครับคุณชกผม
ใช่ครับเพราะคุณท้าทายผม3 รอบแล้วครับ
คุณนั่นแหละครับยั่วยุท้าทายผม
ค่ะ
อันนี้ต้องไปดูกันที่กล้องนะครับ
คุณไปดูพฤติกรรมของคุณกับพฤติกรรมผมนะครับผมมีการศึกษา
ผม ครับผม
ยังมีอีก2โจทย์ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ผมไม่เคยท้าใครครับ
โอเคครับถ้าพูดอย่าง
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวความจริงปรากฏก็
นี้ก็ เดี๋ยวมีกล้องก็จะได้รู้ว่าใคร
ไปเจอข้างนอกนี่ป่ะ
ไม่
ครับ
เจอข้างนอกเงี้ย
ค่ะเดี๋ยวพี่
ข้างนอกคงไม่มีแล้วล่ะค่ะเพราะว่าคนเรามันมีจิตใต้สำนึก
ค่ะ
มีจิตใต้สำนึกที่
มีเหรอฮะ
คนอย่างนี้สำนึกไม่มี
ดีใช่ไหมที่ไม่มาออกตรงนี้หรอกค่ะ
มีจิตสำนึกเหรอฮะ
พี่เอาอย่างนี้ได้ไหมคะเดี๋ยวพักกัน
ฮะ
ผมบอกคุณหมวยแล้ว
ครู่เดียว แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าขอพี่แท็กซี่มานั่งตรงนี้เลยได้ไหมคะมันจะได้คุยกันง่ายขึ้น
ไม่น่านั่งด้วย
เดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะครับ
ไม่ได้เดี๋ยว
ไม่ต้องคิดหรอกค่ะพี่
คนนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวเซย่าเข้าตัวฮะเดี๋ยวเซย่าเข้าตัว
ไหนๆมาถึงตรงนี้แล้ว
แล้วพี่พศินได้ไหม
เดี๋ยวองค์ ฮะ
พี่พศินได้ไหมนั่งตรงนี้เลยจะได้คุยกันชัดๆ
ไม่น่า
ไม่ได้ครับ
น้องสมหมายว่าไงครับ
เดี๋ยวให้เขาตกลงกันก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามเรื่องนี้ค่ะในโหนกระแสพักกันครู่เดียวค่ะ กลับมาติดตามโหนกระแสค่ะวันนี้เป็นเรื่องของแท็กซี่หัวร้อนกับคู่กรณีหลายรายด้วยกันผู้เสียหายไม่ยอมให้แท็กซี่หัวร้อนมานั่งด้วยก็ไม่สามารถที่จะร่วมเฟรมกันได้วันนี้น่าจะได้คุยกันยาวนะคะถ้าจบรายการแล้วเดี๋ยวเราไปต่อติดตามรายการต่อได้ทางโซเชียลถามทางพี่พศิน
ครับผม
ของพี่ก็เป็นคู่กรณี
ใช่ครับ
กับพี่เขาเหมือนกันเหตุการณ์ของพี่เป็นยังไง
ใช่ครับ ผมขับรถมาทาง ผัดไทยประตูผีแล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ
ค่ะ
สั้นๆ
เลี้ยวซ้ายเข้ามาในซอยที่เป็นซอยของ อะไรอะภูเขาทองที่มีขายไม้เยอะครับเป็นซอยเล็กรถสวนกันสองทางและผมนี่กำลังหาร้านอยู่ก็ขับช้าแต่วันนั้นวันอาทิตย์รถไม่เยอะฮะ
ค่ะ
ขับช้าๆเนี่ยเขาคงมาข้างหลังผมแท็กซี่มาข้างหลังผมแล้วบีบแตร ปีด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 เนี่ยผมก็รถเราก็ขวางเขาแหละนะครับแต่เราก็จะหลบซ้ายเขาขับไปแล้วแบบผมหันมาเหมือนเขาแบบพูดอะไรสักอย่างในรถเนี่ยเหมือนด่าผมหรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้นะครับแล้วเขาขับไปนะครับผมก็โอเคไม่กินแล้วผมก็ขับตามออกมาจังหวะที่ผมขับตามเนี่ยเขาขับออกมาออกปากทางที่ออกทางผ่านฟ้าลีลานะครับมีเด็กวัยรุ่นเดินข้ามถนนอยู่เขาขับเข้าไปเนี่ยเหมือนไปเฉียวจะไปนั่นเขาเด็กวัยรุ่นเขาแล้วเปิดหน้าต่างเนี่ยเหมือนจะว่าเด็กวัยรุ่นเด็กวัยรุ่นก็เดินหนีไปผมขับมาเสร็จผมก็ทำไมขับพฤติกรรมรถแบบนี้เผอิญโชคดีตำรวจขับมาพอดีผมก็เรียกตำรวจบีบแตรปิ๊บปิ๊บปิ๊บเรียกตำรวจให้บอกตำรวจครับคันที่คันนี้ขับรถแบบน่ากลัวมากเลยครับช่วยดูหน่อยเขาคง
ค่ะ
เมื่อไหร่ฮะ
คิดว่า26 สิงหาคมประมาณนี้20 กว่าสิงหาคม
ค่ะ
เขาคิดว่าผมบีบแตรได้เขาก็จอด แล้วก็ลงมาหาเรื่องผมพอเห็นตำรวจปุ๊บก็ตามคลิปเลยครับเปิดคลิปได้ดูเลยเนี่ยเสียงเขา
ก็เร็วๆนี้นะ
ค่ะ
คือของผมเนี่ยถูกพูด
ยอมรับน้องไม่ยอมรับตรงนี้
ชี้หน้าด่าแต่กล้องผมถ่ายผมรีบไปหน่อยกลัวเขาจะมาปัดกล้องผมก็เลยเอานี้ไปกับตัวกล้องมันเลยมาถ่ายที่เสื้อผมเนี่ยเสื้อตัวนี้เลยผมใส่เสื้อตัวนี้มาเลย
ไม่ยอมรับ
ดู
ค่ะ
ครับเสื้อตัวเดียวกันนะครับ
คุกคาม
26 สิงหาพี่แท็กซี่คะ
ประมาณครับ
ครับ
พี่ทำพฤติกรรมแบบที่พี่ประสิทธิ์เล่าไหมคะ
ฟังเสียงได้เลยครับ
ก็วันนั้นเกิดเหตุจริงครับแต่ว่าตอนที่ พี่ผู้ชายคนนี้ครับเดินลงมาก็ไม่ได้มาลงมาแบบฉันอยากจะคุยหรืออยากจะอะไรแต่ว่าเขามาด้วยอารมณ์โมโหเหมือนกันผมก็ยอมรับครับวันนั้นผมยอมรับว่าผมก็รีบแต่ว่าผมรีบแต่ว่าเขาบีบแตรให้ผมผมก็จอดแต่ลักษณะเขาก็จะลงมาเอาเรื่องผมละครับว่า เขามาท้าทายผมเหมือนกันครับเขาลงมาจะเอาเรื่องผมก็มีการโต้เถียงกันว่า วันนั้นเหตุการณ์ผมก็จำไม่ค่อยได้ครับแต่ว่า
มันมีเยอะครับทำไม่ได้มีเยอะ
อืม
ก็
ค่ะ
ครับก็แล้วแต่
แล้วแต่พี่คิดค่ะ
จะคิดครับผ
ค่ะ
ม ก็แล้วแต่คุณจะคิดแต่ว่าผมไม่ได้หาเรื่องครับ
ฟังคลิปได้ครับน้ำเสียงคนหาเรื่องกับน้ำเสียงคนเพื่อจะมาเคลียร์ให้ดีขึ้นเนี่ย
ผม คุณ แต่ว่าคุณลงมาหาผมก่อนไงครับคุณลงมาหาผมก่อนคุณออก
เอาแน่นอนครับเพราะคุณขับรถพฤติกรรมขับรถของคุณเนี่ยไม่เป็นมิตรครับ
เดิน ครับ คุณเดินมาหาผมก่อนผมอยู่
ผมเห็นว่าการขับรถแท็กซี่แบบนี้อันตรายตำรวจมาพอดีผมเลยอยากเรียกตำรวจเนี่ยช่วยคุยหน่อยว่าคนขับแท็กซี่แบบนี้มันอันตราย
ครับ
ค่ะแต่เขา
ครับเหมือน
ครับ
ก็ยอมรับว่าเขามีพฤติกรรมแบบนี้หมวยถามพี่แท็กซี่แบบนี้นะคะบอกว่าเราทำงานให้บริการประชาชนแต่ว่าบางทีเหมือนกับควบคุมอารมณ์ไม่ได้
ครับ ครับ บางทีผม
แล้วจะทำงานขับแท็กซี่ต่อไปอีกได้ไหม
บาง ได้ผมก็หลังจากนี้ไปผมก็รู้ตัวแล้วครับว่าบางทีผมก็ใช้อารมณ์จนเกินไปผมใช้อารมณ์มากเกินไปผมก็ทราบแล้วครับ
ค่ะ จะไปปรึกษาจิตแพทย์ไหมคะพี่
แล้ว คงไม่ถึงขนาดนั้นครับ
โอ้ยต้องครับจริงๆผมว่าต้องนะครับ
ค่ะ
ไม่สมควร
สมควรเลยครับสมควรเลย
แต่ว่า เหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลายรายนี่เป็นกรณีของพี่พศินยังมีพี่สมหมายอีก
อันนี้ทำร้ายรถเลยครับ
ครับ
ค่ะของพี่สมหมายเป็นยังไงคะ
ทุบรถ
ดังๆเลย
ทุบรถครับทุบกระจกปาดหน้าขับรถมาปาดหน้าอันดับแรกคือขับรถมาปาดหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลงมาว่ากล่าวว่ารุนแรงเสียหายเหมือนที่ว่าพี่ที่สนามหลวงเนี่ยครับ
พี่สมหมายนี่เป็นแท็กซี่เหมือนกันนะครับไม่ใช่คนอื่นจะโจมตีแท็กซี่นะครับแต่นี่
เอาคลิปแรกก่อนดี
แล้ว
แท็กซี่ด้วยกันนะครับก็โดนฮะ
ขับแท็กซี่ด้วยกันครับแต่คือขับรถมาปาดหน้าผม
เขาตามมาตามนี่แล้วนะ
แล้วก็ ลงมาว่าด่าเหมือนที่คลิปในเสียงที่ท้องสนามหลวงนะครับ
ค่ะ พี่แท็กซี่คะ
ครับ
แล้วไม่
กับเพื่อนแท็กซี่ด้วยกันก็ยังมีอารมณ์ขึ้นแบบนี้
ต้องแท็กซี่หัวร้อนกับแท็กซี่หัวเย็นคนละอันกัน
ครับ อันนี้ผมมันเป็นเหตุ2คลิปครับ คลิปแรกเนี่ยไอ้ครั้งแรกเนี่ยผมเจอเขาที่ นครปฐมครับ
ตอบไม่ตรงประเด็นทำลายทรัพย์สินจริงหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วคราวนั้นเนี่ย
เสียงสองอะ
ยอมรับไป
ครับคราวนั้นเนี่ยมีการโต้เถียงกันแต่ว่าผมไม่ได้
อันนี้คลิปนี้คลิป
เขาบอกเขาขับรถมาหาผมมาประกบข้างผมแล้วถามว่า มึงปาดหน้ากูทำไมผมก็ได้เปิดรถกระจกลงแล้วก็บอกกับเขาก่อนหน้าคลิปนี้นะครับแล้วก็ได้บอกกับเขาว่า
ค่ะ
ถ้าพี่ขอเมื่อกี้พี่ไม่ได้ตั้งใจพี่ขอโทษแล้วผมก็ขับรถไปจนถึง
ไม่ได้มีเลยอะ
มีคำพูดแบบนี้จากเขาด้วยเหรอเป็นไปไม่ได้
ค่ะ เขาขอโทษ
ไม่มีครับ
ทำไมคุณ
พี่นะ
บางครั้งจะใช่
ต้องแย้งผมอย่างนี้ล่ะครับทำไมคุณต้องแย้งผมอย่างนี้ล่ะครับ
ก็หลักฐานมัน
เป็นไป
เพราะว่า
ชัดเจน
ไม่ได้
อย่างเงี้ย
เนี่ยมันไม่มี
หลักฐานมัน
คลิปเสียง
หลักฐานที่คุณพูดคุณจะพูด
ชัดเจน
มันท้า
ใช่หลักฐาน
อะไรก็ได้
ต่อยแบบ
ชัดเจนแต่เขากำลังอธิบายอยู่ในสิ่งที่มันเป็น
มันมีไหม ไอการขอโทษของขอโทษของคุณที่ออกมาในคลิปอ่ะ
ชั่วโมงนั้นให้ผมพูดก่อนได้ไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่ต้องให้นี่
อ่ะเราฟังเขาก่อน
อ่ะ
ครับ
ค่ะเขาบอกว่าเขาขอโทษพี่
เชิญ
ไม่ใช่
โอเคเชิญพูดก่อนเลยครับ
ใช่ครับ
อ่ะพี่แท็กซี่เชิญค่ะ
เดี๋ยวผมฟัง เชิญพูดเลยครับ
ก็คือเหตุครั้งแรกเนี่ยมาจากนครปฐม ทางออกบ้านแพ้วนะครับวันนั้นผมได้ขับรถเพื่อที่จะเข้ากรุงเทพ แล้วทีนี้ผมเจอรถแท็กซี่คันนี้มาประกบข้างผมและเปิดกระจกถามว่าเมื่อกี้มึงปาดหน้ากูทำไมผมบอกว่าผมอธิบายว่าน้องบนท้องถนนน่ะคนเราไม่ได้ตั้งใจเมื่อกี้ถ้าพี่ปาดหน้าพี่ก็ขอโทษ
โอ้โห
แต่หลังจากนั้นครับแล้วแต่จะบิ้วนะครับแล้วแต่จะได้ไปนะครับ
แล้วมา
โอ้โห
แต่ความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้
แล้วที่ลงมาท้าเขาต่อยแล้วก็ด่าเขาก็หลีล่ะใน
ค่ะ
นะเดี๋ยวอันนั้นมันคลิป2
คลิปอะครับ
ไม่คุณพูด
ครับอันนั้นคือเขามา
นั่นคลิปที่สอง
เหมือนคุณเห็นน่ะ
คุณมาเยาะเย้ย
แล้ว
มีอย่างนี้กี่คลิป
ผมในคลิปที่2คือหลังจากนั้น2 เดือนแล้ว2
มีอย่างนี้กี่กรณี
ค่ะ
เดือนแล้วแล้วกลับมาหน้า ตรงวัดโพวัดพระแก้วตรงนั้นคุณกลับมาเทียบขับรถมาเทียบผมอีกทีนึงแล้วเปิดกระจกแล้วมาเซลฟี่มากับผมบอกว่าจำกูได้ไหมกูจำมึงได้นะบอกอ๋อมึงเปลี่ยนรถอีกแล้วเหรอมึงเปลี่ยนรถอีกแล้วเหรอกูจำมึงได้นะแล้วถ่ายคลิปอย่างนี้ถ่ายคลิปยั่วยุผมแล้วผมก็เปิดกระจกไป
อ่า ค่ะ
ไม่ต้องคิดว่ายั่วยุอ่ะ
ถามว่าเปลี่ยนรถแล้วทำไมเหรอ
ถ้ามันไม่ทำอะไรผิดทำไมต้องคิดว่ายั่วยุ
มันบอกว่า อือฮึโอเคครับผมทุกอย่างเนี่ยที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหมดแต่สิ่งที่คุณพูดมาทั้ง
ค่ะ
สามบางคน บิดเบือนไปนิดบางอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับแต่ว่าผมเนี่ยส่วนตัวผมและเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ผมขอท้าพี่ทั้ง3 คน
ไม่เอาท้าชกนะครับผมไม่สู้
ค่ะ
ไม่ท้าไม่
ไม่ ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ
ผมจะขอท้าพี่ทั้ง3คนนะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจของผมนะครับ
อย่าท้าสาบานนะ
ใช่
ว่าถ้าผมไปหาเรื่องผมขอสาบานที่วัดพระแก้วหรือวัดโพนะครับถ้า
ตลอด
เดี๋ยวไปจุดธูปสาบานพี่กล้ากับผมไหมครับ พี่กล้าไหมครับ
พี่เขาจะสาบานพี่จะไปสาบานกับเขาไหมคะ
พี่กล้าไปสาบานกับผมไหมครับจุดธูปสาบานพี่กล้าไหมครับ
คุณทำ
พูดเลยพูดไปหมด
เลย
ในวัดพระแก้วนะครับแล้วก็
เอาเป็นวิทยาศาสตร์หน่อยครับเอาวิทยาศาสตร์หน่อยเอาวิทยาศาสตร์หน่อยมีกล้องมีหลักฐานเอากล้องเอาหลักฐานมาคุยกัน
โอเคนะครับวิทยาศาสตร์ก็ได้ครับถ้า เหตุการณ์ทั้ง3คดีนี้ทั้ง 3 คลิปนี้ถ้าผมเป็นคนหาเรื่องขอท้าสาบานนะครับที่วัดพระแก้วหรือศาลหลักเมืองก็ได้ครับถ้า
เขาเป็นคนหาเรื่อง
ค่ะ
ผมเป็นคนขอจุดธูปสาบานเลยดีกว่าครับ
ยกมือว่าอะไร ไม่พูดเลย
ค่ะ เขา
ถ้าผมเป็นคน หาเรื่อง คุณทั้ง3คนก่อนโดยที่ไม่มีสาเหตุอะไรแล้วผมลงไปอย่างนั้นขอให้ผมมีอันเป็นไปผมอยู่หลังพวงมาลัยนะครับขอให้ผมมีรถชนตาย3วัน7วันขอให้ครอบครัวผม
เอาแล้วใครจะกล้าขึ้นกับคุณล่ะทีนี้
วันนี้เวลาเดี๋ยวนะครับพี่แท็กซี่
ครับผมขอท้าพี่ทั้ง3คนครับ
ค่ะอัน
ครับผมขอท้าพี่กล้าท้ากับผมพี่กล้า
นี้คือ
กล้าไหม
ไปสาบานกับผมไหมครับผมถามพี่ครับหนึ่งพี่กล้าไหมครับผมกล้า
กล้าไหมคะ
ผมไม่ใช่หวย30
ยืนยัน
ต่อหน้า
พี่กล้าไหมครับ
ล้านนะไปสาบานแล้ว
พี่เลย
โอเค
โดนศาลเข้า
ผมไม่มีปัญหาครับ
ติดศาลพิจารณา
เขาไม่รับคำสาบานนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามต่อในเพจโหนกระแสแต่ก่อนจะจบค่ะเขาอยากจะขอโทษพี่นะเขาบอกหมวย
ไม่ใช่หวย 30 ล้านครับ
ได้ไหมพี่แท็กซี่
พี่หมวยคะ
เสียงขนาดนี้ไม่รับคำขอโทษครับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถ้าเขาไม่ยอมรับความจริงนะครับอย่างจริงใจนะครับ
ไอ้เรื่อง
ไม่มีประโยชน์ครับหมวยไม่มีประโยชน์ครับ
ไม่ให้อภัยเขาเลยเหรอ
ครับ
ไม่มี
คะ
ครับ
ประโยชน์ครับเขายังไม่รู้เลยครับว่าเขาทำอะไรไว้ครับเขายังไม่รู้ตัวเลยครับ
มีคลิปอีกเยอะครับ
อีกเยอะเลยครับเดี๋ยววันนี้ออกไปคู่กรณีติดต่อของผมอีก3คนนะครับของ
ค่ะ
ใช่ครับผมยอมรับว่าผม
พี่ร้อยกี่คนไม่รู้อีกหลายคน
วันนี้
ยังมี
ใช่
หมดเวลาของโหนกระแส
ผมยอมรับ
คู่กรณี
แล้วนะคะ
นะครับ
เพียบ
เดี๋ยวเราคุยกันต่อแล้วก็ติดตามในเพจของโหนกระแสนะคะ
ว่าผมยังมีคลิปอีก
ครับ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองฝ่ายค่ะทั้งผู้เสียหายแล้วก็ทางแท็กซี่หัวร้อนด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณรายการโหนกระแสครับขอบคุณครับ
เรื่องวันนี้ไม่จบลงง่ายๆนะคะแล้ววันนี้แขกรับเชิญทั้งสองฝ่ายทั้งผู้เสียหายและทางคู่กรณีก็ให้เกียรติกับรายการของเราเดี๋ยวเราจะต่อกันเทปที่2ชมได้วันพรุ่งนี้นะคะในโหนกระแส 12:20 น.ทางช่อง3กดเลข33วันนี้หมวยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ